สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมายก็จะมาแกะกล่องนะคะต่างหู Dior ที่มายเพิ่งสั่งซื้อ วันนี้มายก็เลยจะมาทำการแกะกล่องไปพร้อมกับเพื่อนๆนะคะ นี่ไปค่ะเราไปเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนหน้าตาของกล่องที่เขาส่งมาเนี่ย ก็จะเป็นพัสดุแบบอย่างนี้เลยนะคะ คือดูไม่รู้เลยนะคะว่ามาจาก Dior นี่ทุกคนด้านข้างนะคะ เขาก็จะมีรอยปะตรงเนี้ยให้เราฉีก ใช้แรงเยอะพอสมควรนะคะ นี่ทุกคนพอเปิดกล่องมาแล้วนี่ ข้างในเป็นอย่างนี้ เขาก็จะมาพร้อมกับการ์ดนะคะ ให้ตรงนี้เนาะ เขาก็จะใส่การ์ดอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีใบเสร็จอยู่ข้างในนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด แล้วก็จะมีซองใบเสร็จให้เรานะคะ แล้วก็ภายข้างในกล่องเนี่ย เขาก็จะมีเหมือนกับแผ่นกันกระแทกให้มันเต็มอะทุกคน มันจะได้แบบไม่กลิ้งไปกลิ้งมา แล้วก็นี่นะคะ ตัวต่างหูของเรานั่นเองอยู่ในกล่องนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีถุงกระดาษให้ ดีงานมาก คือไม่ต้องไปถึงในช็อปอะทุกคน ก็ได้ถุง มีดาวให้ด้วยนะคะทุกคน น่ารักอะ <laughs> บนดาวก็สลักคำว่า Dior นะคะ ทุกคนจะฟังจากเสียงได้ว่าแบบมันไม่ใช่กระดาษอะ เป็นเหล็กอะ เมื่อกี้นะคะ มายก็เอากล่องตุ้มหูมาใส่ไว้ในถุงกระดาษนะคะ ประหนึ่งว่าเราเพิ่งออกมาจากช็อปเลยทีเดียว แต่ว่าเปล่าไม่ใช่ <laughs> สั่งออนไลน์มานะคะ มาดูกันดีกว่าว่าไมค์สั่งต่างหู Dior แบบไหนมานะคะ เขาผูกริบบอนมาให้แบบสวยงามมากอะทุกคน จนแบบไม่กล้าแกะเลยอะ แกะแล้วนะ นี่ค่ะ แกะริบบอนออกแล้ว ตื่นเต้นไหมทุกคน นี่นะคะ พอเปิดฝาออกมาข้างในก็จะเป็นถุงผ้าอย่างนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยมีสลักคำว่า Dior นะคะ แล้วก็ข้างในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีการ์ดเล็กๆให้นะคะ อันนี้ไมค์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่ามันคือกระดาษอะไร เพราะว่ามันไม่มีภาษาอังกฤษอยู่เลย แต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบกระดาษคู่มือ take care อะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วข้างในถุงผ้าเนี่ย ก็จะมีตัวต่างหู นี่ทุกคน <laughs> คือเขาผูกแบบผูกกับเชือกอะห้อยอย่างนี้ออกมาเลยอะ นี่นะคะ ตัวป้ายก็จะเขียนว่า Dior ข้างหน้าก็จะเป็นพวกบาร์โค้ดนะคะ เขียนว่า Made in Germany นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Dior Tribal นะคะ นี่ น่ารักไหมทุกคน คือแบบ น่ารักมากๆเลยนะ เป็นต่างหู Dior รุ่น Tribal นะคะ ก็ตรงเนี้ยจะมีห้อยเหมือนแบบชาร์มนะคะ เขียนคำว่า Dior นะคะ แล้วก็ตัว O เนี่ยก็จะมีติดคริสตัลด้วยนะคะ บนตัว O คือน่ารักมาก ทุกคนดูสิ น่ารักไหม น่ารักจริงๆนะคะเนี่ย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกข้างหนึ่ง เขาขายเป็นคู่นะคะ ต่างหูของ Dior เนี้ยก็จะเป็น High Fashion Jewelry นะคะ ตัวมุกของตุ้มหู Dior เนี่ยก็ไม่ใช่มุกแท้นะคะ ก็คือทำมาจากเรซินนะคะ ซึ่งข้อดีของการที่เขาทำต่างหูมาจากเรซินเนี่ย ก็คือจะมีน้ำหนักเบาเนาะ แล้วก็มันจะได้ไม่หนักหูนะคะ คือครั้งแรกที่มายเห็นต่างหูคู่นี้นะคะ มายเห็นจากโฆษณา Dior นะคะ ที่จีซู Blackpink เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แล้วมายก็เห็นครั้งแรกมายก็รู้สึกว่าโอ้โห สวยมากเลยอะ คือต้องจัดแล้วอะ ต่างหู Dior คู่นี้นะคะ นี่ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นไหม มายซื้อมาในราคา 630 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ ซึ่งรวมกับภาษีแล้วเนี่ย ก็ประมาณ 690 ดอลลาร์ เหรียญสหรัฐนะคะ ก็ 690 คูณ 31 นะคะ ค่าเงินตอนนี้ คู่ละประมาณ 21,390 บาทนะคะ ถือว่าเป็นต่างหูที่แพงที่สุดในชีวิตมายเลยนะคะ แพงมาก ต่างหูคู่แค่เนี้ยทุกคน 21,390 บาทนะคะ เดี๋ยวมายจะลองใส่ให้เพื่อนๆดู นี่ เป็นไงบ้างคะทุกคนสวยไหม คือเลิศอยู่นะ มายชอบ ราคาเนี้ยถามว่าคุ้มไหมกับต่างหูที่ไม่ใช่มุกแท้นะคะ แต่ว่าราคา 21,390 บาท มายก็ขอตอบเลยนะคะว่าไม่คุ้มเลยค่ะ มีตังค์ 20,000 เนี่ย มายก็คิดว่าไปซื้อเป็นกระเป๋าหรือรองเท้าอะไรเงี้ย ก็น่าจะคุ้มกว่าต่างหูที่เป็นเครื่องประดับนะคะ ต่างหูคู่เนี้ยมายเห็นตั้งแต่เขาโฆษณาแล้วนะคะ ก็ถามกับตัวเองตลอดว่าเฮ้ย เราอยากได้หรือเปล่า แล้วมายก็เว้นไปสักแบบ3อาทิตย์อะ คือ3อาทิตย์ผ่านไปอะ มายก็อยากได้จริงๆนะคะ มายก็เลยคิดว่าในเมื่อเราอยากได้จริงๆอะ เราก็ให้ของขวัญตัวเองแล้วกันปีละครั้งนะคะ เพราะว่ามายก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะซื้อของแบรนด์เนมหรือว่าฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยตลอดนะคะ ก็คือส่วนมากเนี่ยมายจะซื้อของขวัญเป็นแบรนด์เนมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ตัวเองปีละครั้งนะคะ แล้ว1ปีที่มายทำงานมาเนี่ย มายก็ เจียดเงินส่วนหนึ่งนะคะหยอดกระปุกแยกไปเลยว่าอันนี้เป็นกระปุกที่เราจะเอาไปซื้อของที่อยากได้ อันนี้เป็นกระปุกที่เราจะต้องเก็บเงิน อันนี้เป็นกระปุกที่เราจะต้องเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เงินส่วนนี้นะคะที่มายได้ซื้อต่างหูมาก็เป็นเงินที่มายเก็บสะสมไว้สำหรับของที่ตัวเองอยากได้โดยเฉพาะเลย เราเจียดเงินส่วนหนึ่งเอาไปออมเนาะเพื่อที่เราจะซื้อของที่อยากได้มันก็เลยไม่ใช่เงินที่เราไปเดือดร้อนใครนะคะ ก็มายแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ของที่มีราคาแพงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมายก็แนะนำนะคะให้เพื่อนๆแยกกระปุกนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปใช้ซื้อของที่เราอยากได้ โดยที่ไม่รบกวนการเงินของตัวเองและคนอื่นนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะมายก็ขอจบคลิปแกะกล่องไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้มายด้วยการกดไลค์กด subscribe ให้มายข้างล่างด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย